งั้นก็คืองบเที่ยวประจำปี ค่าชาเขียวชานมไข่มุกอะไรพวกนั้นพี่ต้องตัดหมดเลย
ได้เลยค่ะท่านประธานจะเอางบตรงนี้ค่ะมาซื้อของอย่างนี้เดี๋ยวไปเที่ยวเองไม่ไปแล้วกับบริษัทก็ฮิวใจนะคะ
คือชานมไข่มุกเวลาแบบพวกเธอทำงานอย่างเงี้ยกลางวันร้อนๆเนี่ยเธอบอกอากาศร้อนมันช่วยได้นะสิ่งพวกเนี้ยมันไม่จำเป็นเลย จริง ๆ มันค่อนข้างไร้สาระ
ท่านได้ไร้สาระล่าสุดเมื่อไหร่คะชีวิตจะจริงจังตลอดเลยเหรอคะ
ทำไมต้องเสียงสูงขนาดนั้นด้วยล่ะคะ
อ๋อโทษทีค่ะพอดีโทษทีค่ะ
วันเนี้ยแต่งตัวมาออฟฟิศก็คือค่อนข้างแบบธีมดีดีมากแล้วไหนขอดูเล็บหน่อย
คุมโทนได้ดี เครียดงานปวดหัวนะคะเห็นเล็บเครียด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 โทษนะคะท่านประธานขอดูเล็บหน่อยค่ะ
คืองบมันเยอะเกินไป
ไม่เป็นไรค่ะศึกษาข้อมูลก่อนได้ Instagram หรือไม่ก็ TikTok ของ Happy Sunday ตอนนี้เขามีเพลงปล่อยมาด้วยนะคะ You my Sunday every day ฟังปุ๊บท่านประธานเต้นเลยท่านประธานแอบยิ้ม่อีกแล้วค่ะ
อา เดี๋ยวเข้าที่ประชุมก่อนละกัน เพราะว่าต้องการความเห็นจากเพื่อนร่วมงานคนอื่นด้วย ทีเนี้ยจริงๆก็ตั้งใจว่าจะพาไปแบบฝรั่งเศสแอนตาร์กติกา
แต่จริงๆอะค่ะถามเพื่อนๆมาเพื่อนๆอยากไปดิสนีย์แลนด์นะคะ
baby baby เขาไปกันนะเหรอ
พอดีเกิดแล้วก็เติบโตในปราสาทดิสนีย์แลนด์
คือหยุดไปเลย ไปอะไรเพ้อฝันไปอยู่ในโลกตื่นค่ะ ตื่น ตื่นก่อนค่ะ ลูกสาว ตื่นมาทำงานโอเคไหม
บอสเสียงดังตกใจมากไม่เคยเห็นบอสเสียงดังมาก่อน
ลูก เมื่อไหร่จะตื่นจากฝันคะลูก
ก็ฝันไม่ต้องฝันเพราะมีเธออยู่ตรงเข้าเนื้อเพลงเฉยเลยค่ะอย่าบอกนะคะว่าอยากลุกขึ้นเต้นด้วยกันเนี่ยเด้มือต้องมาแล้วค่ะรบกวนโทษโทษเดี๋ยวท่านประธานวางไม่ได้มี energy แบบ you เออ you เออ you